สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการติดตั้งจอตรงรุ่น นิสสัน ซิลฟี่ นะคะ เรามาเริ่มจากการนะคะ แกะขอบหน้ากากของตัววิทยุเดิมออกได้เลยค่ะ เมื่อแกะกรอบวิทยุเดิมออกได้แล้วนะคะ ให้ขันน็อตนะคะ ด้านข้างวิทยุของเดิมทั้งสี่ตัวออกได้เลยค่ะ ขันน็อตออกครบแล้วนะคะ ก็ดึงตัววิทยุถอดปลั๊กด้านหลังเครื่องออกมาได้เลยค่ะ แกะกรอบวิทยุด้านบนออกนะคะ แล้วก็ถอดปลั๊กไฟฉุกเฉินออกมาได้เลยค่ะ นำชุดปลั๊กไฟตรงรุ่นนะคะ ที่มากับชุดจอตรงรุ่นนะคะ เสียบกับปลั๊กไฟในรถแบบไม่ต้องตัดต่อสายไฟเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ประกอบช่องลมแอร์นะคะ ของตัวเดิมนะคะ เข้ากับหน้ากากจอตรงรุ่นตัวใหม่ได้เลยค่ะ ประกอบช่องลมแอร์เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ปุ่มไฟฉุกเฉินกลับเข้าที่เดิมได้เลยนะคะ เท่านี้ก็พร้อมไปเสียบปลั๊กไฟตรงรุ่นได้แล้วค่ะ นำชุดปลั๊กไฟตรงรุ่นนะคะ ที่เราเสียบเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ มาต่อกับด้านหลังเครื่องให้ครบทุกช่องได้เลยค่ะ ประกอบหน้ากากเข้าที่เดิมเท่านี้ก็ได้จอตรงรุ่นสวยๆไปพร้อมใช้งานได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยกับจอตรงรุ่น นิสสัน ซิลฟี่ นะคะ ยี่ห้อ ALFLASH ค่ะ จอตรงรุ่น ALFLASH ระบบ Android ตัวเมนูสวยทันสมัย มีแอปพลิเคชันให้เลือกใช้งานหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น YouTube ดูหนังฟังเพลงภาพชัด เสียงดีมากๆค่ะ หรือจะใช้งานเป็น Google Map ระบบนำทางแบบ Real Time และยังสามารถเล่น สอง แอปพลิเคชันทั้ง YouTube และ จี พี เอส พร้อมกันได้อีกนะคะ ยังสามารถโหลดแอปพลิเคชันอื่นใน Play Store ทั้ง Netflix ที วีออนไลน์ และแอปพลิเคชันมากมาย สนใจรุ่นอื่นๆสอบถามแอดมินได้เลยค่ะ